ดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้ที่เราได้นั่งพูดกันช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือตลาดหุ้นไทยติดลบไป สิบเจ็ด จุดนะคะ แต่ว่านาทีนี้เวลานี้เมื่อสักครู่เอง ช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาเศษๆตลาดหุ้นไทยขึ้นมายืนบวกเป็นสีเขียวที่ หนึ่งพันห้าร้อยสอง จุด
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยในช่วงระหว่างวันและก็ช่วงเวลานี้ค่ะ
คือที่ที่ทราบแต่ผมก็ทราบมาจากคุณม่อนนะฮะว่ามีโบรกใหญ่แนะนำให้ขายหุ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คงรู้ออเดอร์ฝรั่ง
เมื่อบอกเรา
นะครับคุณม่อนอย่าเอ่ยชื่อโบรกนะครับเดี๋ยวเขามากวนผมอีกนะฮะ
ค่ะ ไว้ไว้เดี๋ยวมาหาว่าเรารู้กันนี่
คือคือคือผมเนี่ยไม่เราไม่ไม่อยากไปพูดกระทบโบรกเกอร์พวกนั้นนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โบรกโบรกต่างชาติใช่ไหมฮะ
เอาเอาเอาเข้าไปใกล้เขาอีกแล้ว
เออ ก็เป็นโบรกต่างชาตินะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็โบรกเนี่ยเคยแนะนำให้ลูกค้า ทำ เอส พี อาร์ ตอนแปดสี่สามอ่ะ
ค่ะ
แถวๆนั้นนะครับ
อืม
ผมผมบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่าโบรกไทยที่มีคุณภาพมีเยอะเลยไม่ได้เฉพาะไอร่านะครับมีหลายแห่งนะครับที่เขามีคุณภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่แต่โบรกเนี่ยเป็นโบรกใหญ่มากนะฮะวันหนึ่งผมเห็นเขาเทรดหุ้นบางวันนะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อ ห้าพัน ขาย ห้าพัน
อ๋อค่ะ
แล้วก็เน็ตสิบล้านนะฮะ
เออ
ไม่รู้ฟอกเงินหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห
อ่ะเราเราสงสัยว่าทำไมเทรดเยอะแล้วแล้วฟอกเงินหรือเปล่าไงคือคือขบวนการฟอกเงินนะครับ
โอ้ ค่ะค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เอาเงินไปที่สิงคโปร์นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเข้ามาซื้อหุ้นที่เมืองไทย
ค่ะ
ซื้อเมืองไทยเสร็จก็จะโอนหุ้นโอนหุ้นเสร็จก็ไปขายออกอีกพอร์ตหนึ่งแล้วเงินก็โอนกลับ
ที่ฮ่องกง
ฟอกเงินไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ
อ่ะทำไมซื้อเราดูนะซื้อปตทจากสามสี่ศูนย์ซื้อซื้อมาสี่ห้าพันล้านนะครับตอนนี้ขายละ
ค่ะ เออเออเออ
อ่ะถ้าไม่ฟอกเงินแล้วทำอะไร
เอออืม อืมอืมอืม
ผมว่าปปงต้องไปดูนะฮะ
โบรกที่ว่าใช่ไหมคะ
ผมไม่ใช่ดูโบ๊ะโบ๊ะเขาอาจจะไม่เกี่ยว
ค่ะค่ะ
แต่ขบวนการทำแบบนี้นะฮะคือหุ้นลักษณะแบบปตทไม่ใช่หุ้นที่ใครซื้อๆแล้วเขาทุบ
ค่ะค่ะ
นะครับมันเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะค่ะ
คือทำแบบนี้มันมีพฤติกรรมผมพูดถึงบอกถึงท่านศรีหนาถเลยก็ได้นะครับจริงๆรู้จักกับท่านด้วยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปหาท่านเองเลยนะ
ทุบสิบบาทเลยแบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ หาใครพี่
อันเลขาธิการปปงเนี่ย
ดรวรพล <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนว่างๆไปเจอดรเขาหน่อยดิ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ คนละสำนักงานนะครับไม่ใช่กลตนะฮะ
อ๋อค่ะ
ปปงสำนักงานตรวจสอบการฟอกเงินนะฮะ
อ๋อปปง อ๋อค่ะค่ะนั้นไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่ครับพี่
นะฮะสนิทกับผมด้วย
อ่ะเชิญสนิทกับพี่ไป
เออนะครับ
<laughs>
ก็ผ่านไปนะฮะ
ค่ะค่ะ
ผมเพียงแต่บอกว่า มันมีพฤติกรรมแบบเนี้ยคือมันน่าสงสัย
ค่ะค่ะ อืม
นะครับว่าไอ้ต่างชาติที่ว่าเนี่ย
พี่
มันอาศัยตลาดเราฟอกเงินหรือเปล่า
เขาใช้วิทยายุทธช่องทางแบบมันทำมาหากินได้กับเส้นทางแบบนี้ มันทำได้ไหมล่ะ
อ๋อค่าฟอกเงินมันคิดหลายเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะค่ะ
เงินพวกนี้เป็นเงินพวกยาเสพติดอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกยาเสพติดมันจะมาฆ่าผมอีก
อ๋อ อ๋อ เอออย่าอย่าอย่า <laughs> ค่ะ
แม่เราบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้คือว่า สมมติว่านะซื้อห้าพันขายสี่พันเนี่ย
ห้าพัน
มันก็ยังซื้อพันหนึ่งใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วก็เยอะนะฮะแต่แต่แต่โบกนี้นะ
อืม
ซื้อห้าพันขายห้าพันไม่มีอะไรเน็ตหมดเลย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ปึ้งปึ้งปึ้งซื้อเร็วนะแล้วเดี๋ยวก็ขายออกมาละ
อ๋อ
อย่างอย่างอ่าเมื่อสามวันที่แล้วมีการซื้อปตทขึ้นมา
ค่ะค่ะสิบบาทสิบบาททุกวัน
ที่ราคา เริ่มซื้อถึงสามร้อยห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นไปแรงมากเลยนะฮะ
สามหกหก
มาสามสี่วันแล้ว volume วันละสี่ห้าพันล้านเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเริ่มขายวันนี้ขายอีกแล้ว volume ออกมาเต็มเลย
อืม
อ่ะเรามาพูดถึงปตทแล้วกันนะครับเทคนิคแบบนี้เด่น
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
rebound ขาย
rebound ขายปตท
ใช่ rebound ก็ต้องขายอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนขายรอมัน
ทุกท่านที่มีหุ้นปตท
rebound แล้วขาย
ต้องให้ขึ้นก่อนนะคะ
เพราะ volume มันออกมาเยอะมาก
โอเค
ขึ้นไป rebound ขายนะครับแล้วมันจะขึ้นทะลุทำ new high ไปไม่ต้องไปเสียใจ
ค่ะค่ะ
นะครับต้องเป็น rebound ขายนะฮะเมื่อเช้าเราแนะนำให้ให้ขายหุ้นกลุ่มคือปตทกับสผสองตัวที่เราแนะนำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ที่มีสัญญาณขายก็ จี ซี แต่เราต้องขายตอนเช้าเลยนะครับ
ตอนนี้มันขายไม่ทัน
แล้วเราให้กลับไปซื้อซื้ออ่า ที จี Pro ใช่ไหมครับแล้วก็ซื้อ ยู วี นะฮะ
ที จี โฟร์ กับยู
นะครับ
วี
แล้วก็แล้วเราก็มีบางกอกแลนด์อีกตัวนึงบางกอกแลนด์ทำไมเงียบๆไม่ขึ้นออกมาช่วยชาติเลยนะครับ
บางกอกแลนด์ไม่ช่วยชาติเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูราคาเขาหน่อยแป๊บหนึ่ง
เออ ขึ้นไปหน่อยไป
ตามเทคนิคมันน่าจะมาหรือยังไงคะสำหรับบางกอก
ช่วยชาติหน่อย อาตามเทคนิคเมื่อเช้าบางกอกแลนด์น่าจะชิงตัวขึ้นไปเลย
อ๋อ แต่ทำไมมันยังแดงๆ
อ่ะทำไมลงมานะฮะ
ก็รอดูดูสถานการณ์เงียบสงบ
ใช่ คือพอฝรั่งเขาขายเนี่ยก็หุ้นของไทยเนี่ยก็ต้องขึ้นไปช่วยประดุงพยุง index
อืม
ให้ให้ไม่หลุดนะฮะเมื่อเช้านี่เจตนาทุบให้หลุด หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่แปดสามถูกไหมครับ
ค่ะ
เมื่อเช้าตลาดหุ้นลงไปนะครับ หนึ่งสี่แปดสองจุดหกสี่ ซึ่งหลุดหนึ่งสี่แปดสามแนวรับเลย
ค่ะ
นะครับแต่หลุดในความหมายคือว่าต้องปิดตอนสิ้นวันแล้วหลุดนะ
ค่ะ
เพราะนั้นพอไม่หลุดเนี่ยทำอะไรไม่ได้
เอิ่มตอนสิ้นวันไม่หลุด
แต่ผมคิดว่ายังไม่ละความพยายาม
ที่จะทุบต่อ
ที่จะทุบต่อ
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็คือไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับถ้าทุบมาแบบเนี้ยเราก็รับแถวเนี้ย
รับตัวไหนบ้างอ่ะบอกมาเลย
เรารับตัวที่เขาทุบนั่นแหละ
อ๋อ
นะครับแต่ตัวที่พยุง index เนี่ยเราก็มีตังค์เหลือเยอะ cash balance เราก็มีตังค์ซื้อ
โอเค
กลตมาตรวจเลยเรามีตังค์ซื้อหมดไม่ต้องสนใจเรา
ซื้อเงินสด
นะครับส่วนถ้าเขาทุบปตทเราซื้อเป็น step นะครับแถวแถวนี้เราอาจจะซื้อปตทสองร้อยล้านนะฮะคุณทุบลงไปสามร้อยสามสิบเราซื้ออีก
อืม
พันล้านนะฮะ
ค่ะ
คุณทุบลงไปสามร้อยเราซื้อหมื่นล้าน
ค่ะ
เรามีตังค์ซื้อ
ค่ะ
เราซื้อให้ทุกตัวที่คุณทุบ
ค่ะ
แล้วคุณก็มาทำขึ้นเองนะ
ค่ะ
เราไม่ทำขึ้นให้เพราะมันหุ้นของคุณ
ค่ะ
นะครับ
อืม
รับรองเรามีสภาพคล่องรับให้ให้ให้ต่างชาติตลอดให้ยินดีเลยนะฮะจะมาฟอกเงินจะมาอะไรเชิญ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าหุ้นเราขึ้นมาโดยการมีพื้นฐานนะครับ support ทั้งหมดนะฮะ
อืม ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยเนี่ยขนาดเนี้ยผมเชื่อว่าหุ้นที่จะขึ้นขึ้นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครกล้าปั่นหรอก
ค่ะ
ถ้าคนที่จะกล้าปั่นหุ้นตอนนี้นะ
ค่ะ
มันต้องแบบไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวจริงๆอ่ะ
ไม่ มันไม่เหลืออะไรให้เสีย
ชีวิตมันไม่มีอะไรต้องเสียมันถึงจะกล้าทำ
<laughs> ไม่มีอะไรให้ยึดแล้ว
ใช่ไหมไม่มีอะไรให้ยึดเพราะว่าเพราะว่าที่เรียนเมื่อเช้าว่ากฎหมายปปงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยึดก่อนนะครับพิสูจน์ทีหลังนะฮะ
อืม
เออแล้วยึดเป็นแถบเลยนะฮะ
อืม มันก็ต้องมีอย่างนี้แหละเนอะ
อ่าผมบอกถึงโบรกเกอร์ด้วยนะครับสถานที่ที่โบรกเกอร์ marketing คนไหนคีย์นะยึดได้หมดนะ
ค่ะ
นะครับยึดได้หมดเลยนะฮะไปถือถือว่าเป็นอุปกรณ์สถานที่ที่ประกอบความผิด
ค่ะ อืม
เหมือนที่ไปยึดที่เตาปูนถูกไหมครับ
ค่ะ <chuckles>
อ่าเป็นสถานที่ที่เล่นเขาเข้าไปยึดเลย
อ่าลองยึดทรัพย์ในตลาดหุ้นไทยดูสิ
ยึดก่อนเลยนะครับโดยไม่สนใจว่าอะไรเป็นของใครแต่สถานที่เนี่ยผิดเพราะเป็นสถานที่ประกอบความผิด
จะทำได้ป่ะ อ๋อค่ะ
เขายึดก่อนเลย
ค่ะค่ะ
แล้วคุณแล้วเขาไม่ได้บอกว่าเขาต้องพิสูจน์นะ
อืม
เขาให้คุณพิสูจน์นะ
อืม
ว่าคุณไม่ผิดคุณจะพิสูจน์ยังไงผมงงมากคุณจะพิสูจน์ยังไงว่าคุณไม่ผิดเนี่ยมันเรื่องยากมากเลย
ค่ะ
คุณบอกว่าคุณไม่ได้ปั่นหุ้นเขาบอกคุณปั่นเขาบอกคุณบอกคุณไม่ได้ปั่น
อืม
เขาบอกคุณพิสูจน์มาสิว่าคุณไม่ได้ปั่น
ค่ะ
แล้วคุณจะพิสูจน์ยังไงอ่ะ
ค่ะ
มันพิสูจน์ไม่ได้อ่ะยังไงมันก็เสร็จ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นผมคิดว่าไม่มีใครทำเพราะนั้นหุ้นปั่นไม่มีนะเราก็ยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
TGPRO UV นะครับหรือที่ขึ้นแรงๆเมื่อเช้านะครับ บี เจ ซี ไม่ใช่หุ้นปั่นฮะ
ค่ะ
เป็นหุ้นพื้นฐานครับ
ค่ะ พื้นฐานอะไรคะ
ผมยกตัวอย่าง ยู วี นะครับ
ค่ะค่ะ
เจ้าของเขามีที่ในประเทศไทยนะสอง สองล้านไร่
ค่ะ ค่ะ
แค่ ยู วี เนี่ยนะครับแค่คลิกที่แถวแถวไหนก็ได้สักที่หนึ่งนะฮะ อายู
ค่ะ
วี ไปทำตึกกำไรเข้าไหมครับ
ค่ะ
เขามีโอกาสทำไหมฮะ
ค่ะ
เขาไม่เอาชื่อเขามาทิ้งหรอกตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
บี เจ ซี take over มา สองหมื่น ล้านนะฮะ
ค่ะ
แล้ว อ่า เอฟ เอ็น เอ็น มีที่ดินไหมครับมีกิจการน้ำดื่มไหมครับ
มีค่ะ
มีแล้วขยายไปในอินโดนีเซียและแรงซื้อนะครับ สองร้อย สามร้อย กว่าล้านคน
ค่ะ
มีโอกาสไหมครับ
อ๋อ
มีโอกาสไหมเอา บี เจ ซี เป็นตัวเข้าไปเทค เอฟ เอ็น เอ็น เองมีมีโอกาสไหมครับ
มีค่ะ
เป็นไปได้ไหมครับ
ค่ะ
เป็นไปได้
อืม ค่ะ
ไม่ใช่หุ้นปั่นหุ้นพื้นฐาน
ค่ะ
ผมยืนยันนะครับเพียงแต่ว่าพวกคุณเข้าใจว่าพื้นฐานคือไปดูงบการเงิน
ค่ะ ค่ะ ใช่
นั่นแหละ
ตามทฤษฎีหลักการ
มันทำให้คุณก็ไอ้นั่นเป็นการวิเคราะห์นะครับเชิงปริมาณ
ค่ะ ค่ะ
นะครับการวิเคราะห์เครื่องคุณภาพเนี่ยคือวิเคราะห์แบบที่ผมวิเคราะห์
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ ก็ตอนนี้ตลาดก็ตีกลับมาเป็นบวกอยู่ตอนท้ายตลาดอยู่นะคะ
ก็ก็เราบอกทั้งนั้นเราไม่ยอม
ไม่ยอม
เราไม่ยอม
ใช่ค่ะ
เราตังเยอะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับคราวนี้เราดูทางเทคนิคนะฮะ
ค่ะ
ตลาดตรงนี้แม้จะเป็นแท่งเขียวนะครับ
ยังยังใช่ไหม
แล้วยื่นขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็ก็ยังไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าหุ้นตลาดยังปรับฐานเสร็จ
ค่ะ
ตลาดก็ยังปรับฐานไม่เสร็จ
ค่ะ
นะครับตราบใดถ้า เซ็ต Index นะครับยังไม่ขึ้นไปปิดเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า นะครับการปรับฐานยังไม่จบ
ต้องยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า นะคะ
ใช่ครับ
ปรับฐานจบ
ถึงจะจบนะฮะ
แต่ถ้ายืนบริเวณนี้ก็
และการขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ไม่ว่าจะเป็นพวกนี้ก็ volume
ห้ามมีวอลลุ่มค่ะ
volume ยิ่งน้อยยิ่งดี
ค่ะ
นะครับแล้วพอผ่านนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด ไปแล้วอยากมีก็มีใหม่
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อืม
ไม่งั้นการปรับฐานไม่จบ
อืมมันก็ยักยักยันยันกันตรงเนี้ย
นะครับ
ไม่รู้จะเอายังไงกันนะ
ยันยัน ยันยันตรงนี้ก็ขายมาแต่เราเราเห็นว่าตลาดมันพิสูจน์ความแข็งแกร่งออกมานะครับ
ค่ะ ดีจังเลยเนาะ มันลงแบบทุบหนักเลย สิบเจ็ดจุดอะ
ส่วนฟิวเจอร์ถามว่าทำยังไงเมื่อตลาดมันยังไม่ได้ส่งขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถามว่าเราต้องทำยังไงนะครับผมว่าใครลองมาตั้งแต่เมื่อวานและถึงวันนี้นะครับแท่งนี้จริงๆมันเป็นแท่งแรงแท่งเราสามารถจะถือต่อก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
ใครลองมาจะปิดก็ได้นะฮะ
อืม
ใครลองมาจะปิดก็ได้นะครับ
ค่ะ
ตราบใดถ้ายังไม่ไม่ขึ้นไปนะเหนือ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าจุดหนึ่ง ก็ยังไม่เป็น buy signal ก็เป็น
ค่ะ
sideway อยู่นะฮะ sideway ก็ที่ผมบอกนะครับว่าเป็นเก้า เก้า แปด เก้า แปด เจ็ด เก้า แปดสามจุดสองที่
ค่ะ
stop loss ก็ sideway อยู่ตรงเนี้ยนะฮะ
ค่ะ เป็น sideway นะคะ ถ้าไม่ผ่านหนึ่งพันเก้าจุดหนึ่ง
ใช่
นะคะ
แต่ก็ยังเป็น sideway อยู่
อืมบริเวณ sideway เก้าแปดเจ็ด
นะครับแต่แท่งนี้แท่งนี้ที่ขึ้นมาตัวเนี้ยเป็นแท่ง buy ที่พรุ่งนี้จะ buy ต่อ
ค่ะ
ไปถึงว่าพรุ่งนี้จะขึ้นต่อนะครับ
เอ๊ะ ตัว future หลอกได้ไหมคะ กับเทคนิค
อ๋อหลอกไม่ได้ฮะ
ค่ะค่ะ
หลอกไม่ได้เลยเมื่อเช้าลงไปก็ไม่ได้หลุดที่ผมบอกใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
พอไม่หลุดก็ยืนยืนมาแล้วก็ก็มามามาเป็น long มีข่าวเลยเหรอ
ค่ะ
มีข่าวอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ก็ไม่มีก็ยุโรปก็ยังแดงอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ เหมือนเดิม
แล้วมันขึ้นมาทำไมอ่ะ
ทฤษฎีข่าวเหมือนเดิม
มันต้องบอกว่าไปทุบทำไม
ค่ะ
ก่อนนะฮะไม่จะถามว่าหุ้นขึ้นมาทำไมถามว่าคุณไปทุบทำไมมันมีเหตุผลอะไรเหรอที่คุณคุณออก
เอากำไร ค่ะ
คุณประกาศไปทั่วเลยว่าคุณจะทุบหุ้น
อืม
เป็นสองโบกใหญ่ใช่ไหมครับ
เอากำไรไว้ก่อนสิคะ
อ๋อไม่เป็นไรเอากำไรไว้ก่อนถ้าจะเอากำไรเนี่ยมันต้องวางขายหุ้นฮะเราคิดดีๆว่าพฤติกรรมที่เขาทำนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าถ้าคุณต้องการขายหุ้นคุณต้องการกำไรเยอะไหมคุณม่อน
อืม ก็เยอะค่ะ
แล้วคุณทุบคุณคุณขายปตทเนี่ยคุณยืนขายผมยกตัวอย่างนะที่สามสามหกห้าสามหกศูนย์เนี่ยแล้วคุณขายลงไปสามห้าศูนย์เนี่ยผมถามว่าคุณกำไรน้อยกว่าไหม
อืม
ผมถามว่าเจตนาทำกำไรหรือเจตนาทุบหุ้นฮะ
ค่ะ ค่ะ จาก สามหกศูนย์ ไป สามห้าศูนย์
ถูกคุณเจตนาทุบหุ้น
ค่ะ
คุณเจตนาที่จะทำให้ตลาดมันลง
อืม
นะครับเพราะพฤติกรรมมันบอกว่าคุณ short future มาหลายวันแล้ว
อ๋อ มัน มันตัวที่เป็นเครื่องมือเช็คได้ว่าเกิดจะเกิดอะไรขึ้นจากฟิวเจอร์
ถูกฮะ ถ้าคุณไปเช็คเบื้องหลังเนี่ยก็จะบอกว่าเขาก็ short sell มาหลายวันแล้ว ถ้าคุณไปเช็คย้อนหลังนะฮะข้อมูลในตลาดเห็นว่ามีการ short sell หุ้นในกลุ่มพลังงานมาหลายวันแล้ว
อ๋อ short
แล้วก็ทุบลงมาแล้ววันนี้อาจจะซื้อคืนแล้ว
ซื้อซื้ออืม เขาซื้อคืนแล้วเนาะ
แค่นี้ยาจก
อืมค่ะ
เอาแค่นี้มันไม่สะใจหรอกมันต้องทุบปตทลงไปสามร้อยถ้าจะเอาถ้าแน่จริงอะนะ
ค่ะ
ทุบลงไปเลยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
มันไม่มีเหตุเพียงพอนะฮะที่จะจะขายหุ้นให้ลงไปนะฮะแต่ถ้าฝากถามด้วยสบายใจหรือยังนะ
ค่ะ ถามอะไรอะ
นะครับ
ถามใครอะ
ฝากถามก็ไอ้คนทุบไงก็วันนี้ก็ไปดูไอ้บล็อกไหนขายเยอะ
<laughs> อ๋อ ถามเวลาว่าโบรกไหนขายเยอะนั่นคือคนทุบ <laughs> โอ้
เมื่อวานก็ขายเยอะทิ้งแล้วนะฮะเออบล็อกไหนขายเยอะบล็อกนั้นนะมันทุบ ง่ายๆ
แหมลูกค้าเขาเยอะพี่ลูกค้าเขาเยอะ
ส่วนหุ้นที่ยังซื้อได้อยู่นะครับก็ยังเป็นอย่างวันนี้เราดูอีตันไทย volume เหลือสามร้อยเจ็ดสิบสองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อีตันไทย
ก็ที่ผมบอกว่ามันก็เป็นซื้อสะสม
ค่ะ
นะครับซื้อสะสมไปเรื่อยๆในกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับจาก
ค่ะ เอ่อ
นะครับส่วนเมื่อวานที่มี
อ่ะ
ซี เค นะครับทำสัญญาณกลับตัวนะครับก็ก็ยังอยู่ในช่วงผมว่า ซี เค ต้องต้องต้องใช้วิธีนะครับออกข้างบ้างนะฮะ
แต่เมื่อเช้าออกข้างไปแล้วนะคะ บริเวณยี่สิบ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าออกออกอ่า
ยี่สิบสองห้าหกอะ
อ่าแข็งแข็งนะแข็งนะครับเพราะนั้นสัญญาณขายเมื่อวานนะครับพรุ่งนี้ ซี เค ออกออกข้ามไปนะครับขอสี่วันนะฮะ
ก็ ก็เอาหกกับเจ็ดเหมือนเดิม
ขอสี่วันแล้วค่อยวิ่งผ่านสามสิบนะฮะ
อ๋อ ฮะ <laughs> ผ่านสามสิบเลยเหรอ
ขอสี่วันแล้วค่อยวิ่งใหม่นะฮะ เอ่อคุณม่อนเหลืออีก สองจุดสอง ล้านล้านนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ประมูลนะครับ
ค่ะพี่
แล้วก็จะเริ่มประมูลเดือนมิถุนายนนะฮะ
ค่ะ
แล้วยังมีโครงการที่เปิดประมูลแล้วยังไม่ไปประมูลกันอีกต้องเปิดประมูลครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับอีกอีกหลายหมื่นล้านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกเยอะมากนะครับ
อืม ซี เคสามสิบ
ผมไม่รู้ว่าประมูลกันเสร็จแล้วจะได้จะทำกันหรือเปล่านะ
อืมไม่มีใครทำให้
เพราะงานมันเยอะมันจะทำทันมันจะมีแบบอีผู้ชายเหล็กให้ทำเปล่ายังไม่รู้เลย
ไหนจะน้ำ ไหนจะถนน
โหมันเยอะมาก
ไหนจะรถไฟไฟ
อ่ามันจะอ่าเพราะนั้นอะไรตามมาครับ
เยอะแยะ ค่ะ
ยกเว้นเหล็กผมไม่พูดถึงนะครับอ่ามันก็จะเป็นอ่าที่มันจับต้องได้
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างบริษัทกระเบื้องอะไรต่างๆหรือที่เกี่ยวข้องมันก็จะมา
อ๋อยูเอ็มไอ พวกอะไรนี่ก็ขึ้นกันสนั่นเลย
ทำอิฐบล็อกทำอะไรมันมาหมดนะฮะ
เอส เอส ไอ ก็มาด้วยเหรอเจ็ดสิบตังค์อ่ะ
มันจะตามๆกันมานะฮะคือวิธีคิดของคนน่ะที่เขาคิดแบบเชิงคุณภาพนะฮะเขาเรียกการวิเคราะห์เชิงเขาจะคิดแบบผมคิดนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรมันจะมาแต่เขาต้องไปดูบริษัทนะครับว่ามีศักยภาพในการผลิตมีความสามารถในการแข่งขันจริงไหม
มีเงินเปล่า มีคนเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่สแตนเลสก็จะต้องใช้เยอะ
อืม
เฉพาะรถใต้ดินทุกอันเนี่ยใช้สแตนเลสจากบริษัท ที จี Pro ทั้งนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เชียร์อีกแล้วเดี๋ยวหาว่าเชียร์
เชียร์อีกแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยววันไหนว่างๆไปดูโรงงาน ที จี Pro ก็ได้
คุณคุณคุณม่อนจัดการเลยฮะช่วยโทร
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้บริษัทเขาเสร็จเรียบร้อยก่อน
โทรไปนัดเขานะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจีบให้ค่ะ
แล้วผมคิดว่าเขาเนี่ยเต็มใจ
ค่ะ
ที่จะให้ไปชม
ค่ะ
นะแล้วเขาบอกก็เลยว่าผมเนี่ยคนระยองเลย
อืม
นะครับแนะนำให้มานะฮะ
วันนี้ไม่ให้เก็บหุ้นไปเหรอคะวันนี้
เอาเก็บสิครับก็เก็บที่เราแนะนำ
ตัว
ที จี Pro ไง
อ๋อ เมื่อกี้บอกไปแล้วค่ะ
อ่าบอกไปแล้วหุ้นอะไรที่เก็บนะฮะก็จะเป็นอ่าบางกอกแลนด์ก็น่าสนใจนะ
ค่ะ
แล้วก็บางกอกแลนด์น่าจะหลุดอาทิตย์หน้าใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ส่วนถ้าใครถือ บี ที เอส ก็ถือต่อไปนะหุ้นแห่งอนาคตเหมือนกันนะครับ
ค่ะบี ที อ่า บี ที เอสถือต่อ
แล้วก็ถ้าจะซื้อเข้าไปแล้วลงทุนก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มของก่อสร้างสมัครก่อสร้างนะครับ
อืม ค่ะ
ธนาคารพาณิชย์ที่ดูดีสุดก็ บี บี แอล นะฮะ
ทำไมล่ะคะ
มันไม่มันไม่โดนเนี่ย
ไม่โดนอะไรคะ
มันไม่โดนแรงขาย
อ๋อ ทุกคนกอดไว้หมดเนาะ จะไปไหนก็ถือสักปีหนึ่ง บี บี แอล ก็ได้มาเท่าตัวแล้วมั้ง
คือหุ้นถ้ามันโดนแรงขายนะครับมันก็ต้องมาจัดสรรกันใหม่นะครับ
อืม แบ่งเกลี่ยกันใหม่
มันก็ต้องมาเกลี่ยใหม่ว่าคนที่จะถือต้องเป็น long term ถ้าไม่ใช่ long term มันก็มันก็มันขึ้นไปมันก็โดนขายมันก็กระเพื่อม
ไม่ อืม เสียของเขา
ใช่ก็ก็ต้องยืนรับให้มันนิ่งก่อนนะฮะเพราะฉะนั้น
อืมอืม
บี บี แอล เป็นตัวที่ไม่ได้โดนนะฮะนะครับ เอส ซีบี
อืม
เนี่ยโดนมานานนะฮะ
เค ที บี เพิ่งผงกเนาะ
โดนมาตลอดนี่เดินอีกพันหนึ่งเห็นไหมฮะ
วันนี้ เอส ซี บี โดน โดนทุบอีก
ก็โดนอีกโดนตลอดเลยนะฮะ
โดนโดนโดนปล่อยออกมา น่าจะมีการ short sell หนัก เอส ซี บี
อ่าแล้วเอ่อ เค-Bank โดนไหมฮะ
เค-Bank ก็โดนตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่าสองตัวแล้วก็รู้แล้วว่าหุ้นใครที่โดนนะฮะ
<laughs> เค-Bank แต่มีตัวเดียวที่ไม่โดน
พันสี่
สวยงามมาก
โอ้ยเขาไม่ยอมหรอกเขาเอา research มาทิ้งแล้วเราก็ไปอัดเขาใช่ไหม
กรุงไทยแบงก์
เขาไม่ยอมหรอกนะฮะเขาเอา research มาทิ้งแล้วตอนนั้นที่ผมไปอัดเขาไง
กรุงไทย ไปอ่านเรื่องอะไรคะ
อัดที่บอก research downgrade ประเทศไทยไง
อ๋อ
เจ้าเดียวกันแหละ
อ๋อ ค่ะ ที่พูดมานี้ต้องถามกับพี่นิพนธ์อันนี้ฮะ เพราะของม่อนเนี่ยมันยี่สิบโบรกในมือ
คือเราพูดเนี่ยให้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 ครับว่าตลาดมันเป็นเสรีเพราะนั้นใครเขาทำอะไรในภายกรอบของกฎหมายเนี่ยเขาทำได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราพูดเราพูดเนี่ยเราพูดให้ฟังว่ามันมีการทำแบบนี้เพราะนั้นคุณไม่ต้องกลัวหรอกให้คุณดูอะไรครับ demand supply อ่ะวันนี้ก็แสดงว่าแรงรับของเราที่เป็นแรงซื้อเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ได้กลัว
ค่ะ
ไม่ได้กลัวของไอ้แรงขู่ขายของต่างชาติ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีปัจจัยอะที่ผมพูดถ้าจะมีปัจจัยก็มีอิตาลีกับสเปน
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาอะ
อืม
นะครับเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเลยอะเราจะไปเกี่ยวข้องยังไงคือเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ไม่ใช่ว่าอิตาลีสเปนมีปัญหาการเมืองแต่การเมืองไทยตอนนี้นิ่งมากเลยนะครับ
ใช่ เออ แล้วเราก็ค้าขายแค่อาเซียนเอง
ไม่ใช่การเมืองของเราก็นิ่งการเมืองเป็นเรื่องเดียวที่จะมีปัญหาที่บ้านเราอะไปถึงขั้นปฏิวัตินะผมว่าอย่างนั้นนะแต่มันไม่มีไง
อ๋อค่ะ ค่ะ
การเมืองพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ให้ความร่วมมือดีนะฮะ
ค่ะ
นะครับช่วยกันสร้างประเทศชาติอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
อืม
ก็ดูดีนะฮะ
ช่วยกันเลือกตั้งไป
ใช่ก็ทะเลาะกันก็ธรรมดาเลือกตั้งกทมก็เป็นเรื่องธรรมดาของการแต่ก็เราจะสังเกตว่าความรุนแรงมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย
ค่ะ
มันก็ทะเลาะกันแบบผู้ดีขึ้น
อืม
ก็ดูดีขึ้นนะครับก็ไม่ผมไม่เห็นมีเหตุอะไรเพราะผมเชื่อว่านะครับหุ้นที่ขึ้นมารอบนี้ขึ้นมาจากปัจจัยภายในประเทศของเราคือปัจจัยพื้นฐานของเราล้วนๆเพราะฉะนั้นถ้าจะมันจะมีอันเป็นไปนะครับมันก็ต้องเกิดจากปัจจัยพื้นฐานของเรา
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เกิดจากปัจจัยพื้นฐานของสเปนหรืออิตาลี เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปโยงนะฮะ
ตอนนี้ไป ค่ะ ค่ะ
คืออย่าพยายามไปโยงอย่าทำตัวทันสมัยที่เรียกว่ากล้วยหอมเนี่ย
ค่ะ
คือบทวิเคราะห์กล้วยหอมก็คือทันสมัยมากเช้าตื่นมาดาวโจนส์เป็นแบบนี้ยี่อะไรนะครับญี่ปุ่นทำแบบนี้นะครับยุโรปเป็นแบบนี้ไม่เคยเขียนถึงนะกำพืชของประเทศไทยเลยว่าประเทศไทยอ่ะ จี ดี พี โตยังไง
ค่ะ
คุณไปดู research ของทุกโบเลยนะออกมาสไตล์เดียวกันหมดเลยอ่ะจริงแม่คุณไปดูสิ
อ่ะ
มันทันสมัยมันดูเก๋หรือมันเท่แต่มันได้ประโยชน์ไหมครับ
ดูเท่รู้เรื่องของ
ใช่
ภายนอกประเทศกันเต็มที่
ไม่มีถ้ามันจะลงมันต้องลงด้วยปัจจัยภายในประเทศ
ค่ะ
ปัจจัยนอกประเทศไม่ทำให้หุ้นเราลงนะฮะ
อืมค่ะ
มันก็พิสูจน์แล้วนี่ไงมันขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม เอาล่ะ
แต่เรามัน rebound ในกลุ่มพลังงานยังต้องขายอยู่
กลุ่มพลังงาน
พวกนี้มัน rebound ให้คุณขายอยู่แล้วนะ
กลุ่ม rebound เพื่อที่จะขายนะคะ
ตัวที่มี volume เยอะๆนะครับตัวที่มี volume เยอะๆแต่ใครคิดจะขายเนี่ยผมว่าไม่ใช่อย่างขายตอนที่ตอนข้างล่างเนี่ยไม่ใช่นะฮะแต่ถ้าพรุ่งนี้ปตท.ไม่ขึ้นเนี่ยนะครับก็คือปิดสามห้าแล้วไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะ อ่า
volume ขนาดนี้พรุ่งนี้ขึ้นต่อไม่ได้เลย rebound ขึ้นไปคือการ rebound ของปตท.ก็ต้องขึ้นไปที่สามหกห้านะฮะโดยที่ volume ไม่มีอ่ะถ้ายังมีแรงขายอีกก็ต้องขายด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่เราแนะนำไปก็ไม่ต้องขายถือไว้นะครับไม่มีตังค์ที่จะซื้อก็ไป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 เปิดบัญชี cash balance แล้วก็ซื้อ
<chuckles>
คือรอให้หลุดแล้วไปซื้อมันไม่ทัน
อืม
นะครับเพราะมันหุ้นพื้นฐานดีนะครับ
อืมอืมอืม มีแคทสองตัวที่พี่นิพนธ์แนะนำให้
อ่าแล้วก็ขอให้ research เนี่ยช่วยเขียนบ้างนะฮะ
ค่ะ
research โบล็อกไหนก็ได้ไม่ใช่แบบว่ามาอะไรกันอยู่เพราะฉันไม่ได้แนะนำแล้วมันขึ้นมาจากสี่บาทมาสิบหกบาทนะครับเราไม่ได้แนะนำก็เลยไม่ได้เขียน
ปัง
research อะไรเงี้ย
อืม
คุณต้องไปดูจริงๆนะครับขอคุยกับเสี่ยเขาเลยนะครับว่าเขามีอะไรดีนะฮะ
อืม
เราเขียน research ออกมาบ้างนะฮะ
อืม
กลตตลาดทรัพย์ก็จะได้สบายใจว่าอ๋อมันมี research ที่ support อยู่นะ
ค่ะค่ะ
ไปเรามาพูดอยู่คนเดียวนะ
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวหาว่าเราเป็นเป็นพวกเดียวก็เสียอีกยุ่งเลย
อืมอืมอืมเสี่ยก็ไม่ได้ให้เราเลย
ไม่เกี่ยวนะฮะ
เราไม่ได้เกี่ยวกันแต่เรานั่งดูหุ้นลงเขียวๆเขารวย
ไม่เกี่ยวฮะเราไม่เกี่ยวเราไม่เคยรู้จักเขา
นั่งดูเขารวยกันอยู่
เราเราไม่รู้จักเขาเลยนะ
ค่ะ
ส่วนตัวไม่รู้จักเขาเลยนะ
ค่ะ
ไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์ไม่ว่าจะทางใดกันเลย
ไม่เป็นไรหรอกเขาเศรษฐีเราเรายัง
นะครับ
ยังไม่เศรษฐี
ครับก็นักลงทุนก็เห็นนะฮะตลาดมันเป็นลำผันผวนมันลงอ่ะ
ไม่อยากรู้จัก <laughs> ค่ะ
ลงก็จะไปขายนะครับถ้าจะขายก็ต้อง
ค่ะ
swap ตัวมาถ้าต่างชาติมีปัญหาแล้วก็มาเล่นหุ้นไทยนะฮะเดี๋ยวพอต่างชาติเข้ามานะครับหุ้นไทยเราก็ไม่เล่น
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็ไปให้ต่างชาติเขาเล่นไป
ค่ะ
นะครับเขาจะทำขึ้นไปพันเจ็ดพันแปดเราก็เฮเฮไปเขาก็เล่นไปกับเขานะฮะ พอเขาขายอีกเราก็มาเล่นหุ้นไทยอีกนะฮะ
อืม อ่า
วนอยู่แบบนี้นะฮะ
อืมอืม แล้วก็ข้อมูลข่าวสารแล้วก็ค่อยๆตามกันไปนะคะ
ไม่ ใช่ ใช่ อย่าไปกังวล
คงมีอะไรสักอย่างเดี๋ยวได้เจอกันนะ มันมีอะไรอยากพูดจริงๆอ่ะเต็มตัวเลยล่ะ
วันที่สามสิบอ่ะผมจะไปพูดฮะ
จริง
บางเรื่องเดี๋ยวผมกำลังจะเซตเรื่องนะ
เอาให้มันในนั้นเลยอืม
เซตเรื่องบางเรื่องที่ที่อยากรู้หรือว่าม่อนไปซาวเสียงก็ได้
ค่ะ ค่ะพี่
ว่าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไรที่เขาอยากรู้ที่สุด
ใกล้วันนั้นเลย เดี๋ยวมีเรื่องจะถาม
ไม่ที่มันเป็นอะไรนะมันเป็นเรื่องที่คุณซาวเสียงก็ได้ว่าเขาอยากรู้เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องของตลาดหุ้นน่ะ
อ๋อได้ค่ะ ค่ะ
ที่เขาอยากรู้จริงๆแล้วก็เอาเรื่องที่แบบไม่มีใครกล้าพูดเลยนะ
ค่ะ
เออผมจะไปพูดให้ฟัง
อืม ค่ะ
เรื่องไหนก็ได้เซตมาเลยแล้วผมจะพูดให้ฟังเพราะผมมีข้อมูลอยู่ในสมองทั้งหมด
ค่ะ ได้ ค่ะ
พูดได้ทุกเรื่องนะครับ
ชอบชอบ
ชอบไหม ไม่มีการว่าใครไม่มีการด่าใครพูดให้ข้อมูลน่ะว่าตลาดหุ้นมันเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ภาพที่คุณเห็นบางทีมันก็ไม่ใช่นะ
ค่ะ
เออถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็บอกมา
แต่แต่ว่าการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงจริงๆพี่ มันไม่ใช่แบบ
ความเสี่ยงมันอยู่ที่เรานะฮะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือคือ จริงๆแล้วกำไรตลาดให้นะครับแต่จริงๆผลขาดทุนเนี่ยเกิดจากเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่ได้เกิดจากตลาดเกิดจากเราเองนะฮะ
ค่ะ เพราะตลาดมันก็โตต่อเนื่องทุกปีทุกปีของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่มันก็จะมีความผันผวนเป็นธรรมดา
ค่ะ ค่ะ แต่ถามว่า
เราอย่าไปผันผวนตามมันนะฮะเราดูแค่ความเสี่ยงของเราว่ารับได้แค่ไหนนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งซึ่งคำนี้มันเข้าใจยากมากนะฮะ
ยากมาก ไอ้ที่เราได้มันอยากได้ไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้ตอนเสียมันก็
คือ
โอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สังเกตไหมครับ
ค่ะ
คนขี้กลัวชอบเล่นหุ้นเร็วๆอ่ะ
อ่า
แต่ขี้กลัวแต่แต่ชอบเล่นเร็วๆแล้วก็เล่นทีเฟกนะฮะ
ค่ะ
แต่คนที่เขาเขาไม่ขี้กลัวเขาเขากลับ เขากลับไปเล่นหุ้นที่แบบนิ่งๆ
ซื้อหนักๆแน่นๆเนื้อเนื้อเก็บไว้หกเดือน
ไปซื้อเอ่อซื้อหนักๆในหุ้นไหนแบบเงี้ยอย่างรถไฟฟ้าเงี้ยฮะ บี ที เอส แล้วก็ถือไว้
ค่ะ
ถือไว้เขาก็เขาก็เล่นหุ้นที่มันขึ้นไปค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยนะคือมันกลับกันหมดเลย
ค่ะ อืม
นะครับแต่คนขี้กลัวกลับไปเล่นหุ้นที่แบบมันวิ่งขึ้นลงแรงๆเออใช่แต่กลัวนะแต่กลัวแต่ขี้กลัว
อ่า อยากได้เร็วออกเร็วอยู่เร็ว แต่ก็กลัวนะ
ต้องปรับต้องกลับใหม่ถ้าคุณเป็นคนขี้กลัวนะคุณต้องมาซื้อหุ้นที่มันค่อยๆขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าคุณเป็นคนกล้าเนี่ยคุณซื้อหุ้นที่มันขึ้นแรงลงแรงได้
อืมอืม
คือมันต้องกลับกันมันจึงจะได้ประโยชน์สูงสุดกับการลงทุนนะฮะ
อืม
เอาพูดเรื่องนี้ก็ได้นะ
ค่ะ ดีพี่ เพราะว่าวันนั้นจะได้รวบรวมหุ้นที่สามารถ
ใช่
แต่แต่ไม่รู้ว่าเดือนมีนาตัวนี้มันจะไปหรือเปล่ายังคิดไม่ออก
อ่าบอกเลยหุ้น หุ้นตัวนี้ใครเหมาะที่จะเล่นคืออย่างนี้คุณม่อนนะครับบอกว่านักวิเคราะห์ที่พูดออกไป
อ่า ค่ะ ค่ะ
คนฟังพร้อมกันทั้งทั้งประเทศ
ค่ะ
แต่ผลตอนสุดท้ายกลับมาปรากฏว่าคนส่วนน้อยกำไรคนส่วนใหญ่ขาดทุน
ก็
ทั้งทั้งที่ที่กันนะฮะ
ค่ะ
เออมันเป็นเรื่องประหลาดประหลาดไหมฮะ
ก็ก็อย่างนี้พี่นิพนธ์ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาก็จะให้ทุกท่านเอาสกสที่ให้ไป
ใช่
มาวัดผลเลยวันที่ สามสิบ มีนาใครได้หรือเสียแบบไหนมาบอกเลย
ใช่ แต่บางคนเพิ่งมาซื้ออีตันไทยที่หกบาทแปดสิบนะ
มันไม่ได้
ใช่ไหมฮะแต่แต่วันนั้นมันสี่บาทยี่สิบนะ
เดี๋ยวมีมีนามีอะไร ค่ะค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะไปฟังอีกรายการหนึ่งเขาบอกว่าอีตันไทยให้ขาย
อ๋อ
โอ้ใช่เออนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเพราะวัดระยะกันสามเดือนสามเดือนที่เจอกันมันก็ตามกันได้นะคะ
เออได้ ครับผมครับผม
ได้พี่ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นความตั้ง